ครับแล้วเราก็มาถึงนะครับก่อนที่จะขึ้น cable car นะครับ เพื่อไปชมความงามของธรรมชาตินะครับของวิว ในเมืองดาลัดแห่งนี้นะครับ ผมขออนุญาตนำทุกคนท่านเข้ามาที่วัดแห่งนี้นะครับอันนี้เป็นลัทธิเซนนะครับซึ่งก่อตั้งในช่วง โน่นนะครับตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ ได้รับการบูรณะสังขรณ์ให้อลังการอย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะ ในสมัยของพระเจ้าจักรพรรดินะครับผมทันนันทงนะครับสละราชสมบัตินะครับแล้วก็ให้องค์รัชทายาทเนี่ยขึ้นของราช และพระองค์เองก็ทรงผนวดเป็นพระภิกษุนะครับที่นี่นะครับ แล้วก็ท่านนั้นได้เดินทางออกไปแสวงบุญนะครับทั่วประเทศทีเดียวนะครับ ภายในน่าจะมีสวน บอนไซนะครับแล้วก็ จะมีในส่วนของการตัดแต่งดอกไม้นะครับไว้ค่อนข้างสวยงามทีเดียวนะครับ จากตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านเข้าไปชมในส่วนของ ตัว ตัว ในส่วนของตัวตัวอาคารนะครับซึ่งก็จะเห็นว่า ลักษณะก็คล้ายๆกับ กับทางจีนนะครับแล้วก็ พระสงฆ์ส่วนใหญ่ที่อยู่ที่นี่เนี่ยทำงานหนักจริงๆก็จะเห็นว่าบริเวณนี้มี การตกแต่งนะครับ ส่วนของดอกไม้นั้นสวยงามจริงๆนะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปชมที่สวนดอกไม้นิดหนึ่งนะครับเรียนเชิญเลยครับ เนื่องจากดาลัดนั้น อยู่ในพื้นที่สูงนะครับแล้วก็อากาศนั้นหนาวเย็นตลอดทั้งปี ก็ในขณะนี้ฮะท่านจะเห็นได้ว่า เราเองเราก็อยู่ที่ประมาณสิบห้า สิบถึงสิบแปดองศานะครับซึ่งก็อยู่ในช่วงของบ่ายสองโมงแล้วนะฮะ ก็ยังร้อนอ่ะโทษทีฮะก็ยังยังยังมีอากาศที่ ที่ไม่ร้อนนะฮะแล้วก็ แล้วก็ เย็นตลอดเวลาทีเดียว นะครับไม้เมืองหนาวพวกนี้นะครับ จึงสามารถปลูกได้ดีนะครับแล้วก็สวยงามจริงๆนะครับ อย่างที่กลับเรียนเมื่อสักครู่นะครับพระสงฆ์ที่นี่นั้น จะ ทำสวนเองแล้วก็ ทำงานหนักทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นกวาด ลานวัดนะครับสะอาดสะอ้านอย่างอย่างที่เห็นนะครับ ด้านด้านข้างๆของวัด นี้นะฮะ ก็จะเป็นทะเลสาบนะฮะกว้างใหญ่ทีเดียว นะครับเมื่อมองไปด้านซ้ายนะครับ ยังไงเดี๋ยวกล้องช่วยซูม ไปทางด้านซ้ายนิดหนึ่งครับเพื่อให้เห็นตัวของทะเลสาบนิดหนึ่งนะครับ ด้านด้านซ้ายมือนะครับ นะครับ ครับ จะเห็นเป็นทะเลสาบใหญ่เลยนะฮะ ด้านข้างวัดนี้นะครับ สะอาดสะอ้านทีเดียวครับ ไม่มีขยะเลยนะครับแล้วก็เป็นวัดที่ โอ้ perfect จริงๆนะครับ อยู่ในลัทธิเซนนะครับ พระสงฆ์ที่นี่เคร่งศาสนาทีเดียว นะครับเคร่งศาสนาทีเดียวก็ไม่ว่าจะเป็น เรื่องเกี่ยวกับการทำวัดนะครับ แล้วก็การ ดำรงอยู่ของ ของพระพวกนี้นะครับก็อยู่ในขั้นที่เคร่งศาสนาทีเดียวนะครับ สคัตเลตครับดอกตรงนี้นะครับเขาเรียกดอกสคัตเลตซึ่ง สีแดงสดทีเดียวนะฮะ แล้วก็เป็นพืชไม้เมืองหนาวครับที่สามารถปลูกได้ในพื้นที่สูงเท่านั้น นะครับ บนดาลัดนี้นอกจากจะมีในส่วนของตัว ไม้ดอกไม้ประดับที่สวยงามแล้วก็ยังมีไร่กาแฟ นะครับที่ส่วนใหญ่แล้วปลูกกันทั่วเลยนะฮะแล้วก็ส่งออกไปขายทั่วเวียดนามทีเดียว ส่วนตรงนี้นะฮะ <laughs> ครับก็ นะครับพระท่านก็ ฝีมือทีเดียวนะฮะก็ทำเป็นรูปสิงโตสองตัว นะครับมีตาแล้วก็ใส่ ใส่ปากมีลิ้นสีแดงนิดนึงนะครับ สิงโตและมังกรนั้นนะครับคนเวียดนามก็ให้การเคารพนับถือทีเดียวนะครับ จากวันนี้ไปเดี๋ยวผม จะพาคณะเดินทาง มุ่งหน้าเข้าสู่เมืองดาลัดอีกครั้งหนึ่งนะครับไปทานขนมปัง นะครับแล้วก็ อาหารอร่อยๆเฝออะไรเงี้ยนะฮะ นะครับปลาหมึกปิ้งนะฮะที่ในเมืองดาลัด นะครับแล้วในวันพรุ่งนี้เช้าเราจะเดินกลับไปเดินทางกลับไปที่ไส้ง่อนอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ขอบพระคุณมากครับเดี๋ยวไปเจอกันช็อตต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ